Channel นายทาลอตพยากรณ์ by kru.A ขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามค่ะ สัญลักษณ์วัดที่อยู่ในลายมือ ถือได้ว่าเป็นสัญลักษณ์ที่ค่อนข้างหายากนะคะ ไม่ค่อยพบสักเท่าไหร่ หรือบางคนอาจจะไม่ได้เคยเห็นหรือว่าไม่ได้เคยสังเกตสักทีเดียวว่าในลายมือของคุณนั้น มีสัญลักษณ์รูปวัดอยู่ สัญลักษณ์รูปวัดนะคะ ยกตัวอย่างลายมือนี้มีสัญลักษณ์รูปวัดค่ะนะคะ ก็คือจะเป็น เส้นแบบนี้ค่ะ เป็นช่องๆแบบนี้นะคะ แล้วก็อาจจะมีเส้นขึ้นมาแบบนี้ด้วยก็ได้ นี่เรียกว่าสัญลักษณ์รูปวัดค่ะ ซึ่งหมายถึงความ เป็นมงคล หมายถึงการช่วยเหลือการแบ่งปัน การทำบุญ การบริจาค ซึ่งถ้ามีสัญลักษณ์รูปวัดในลายมือของใครก็ตาม ไม่ว่าหญิงหรือชาย ไม่ว่าจะอยู่มือซ้ายหรือมือขวานะคะ ก็จะส่งอิทธิพลต่อเจ้าชะตา คือจะเป็นคนที่ช่วยเหลือสังคม บริจาคทาน ชอบที่จะ ช่วยเหลือแบ่งปันนะคะ ให้กับคนอื่น แล้วก็ส่งผลที่ดีต่อตัวเอง ให้แล้วจะมั่งคั่ง ยิ่งให้ยิ่งได้ ทำบุญขึ้นนะคะ ทีนี้เรามาดูค่ะว่าสัญลักษณ์รูปวัด ถ้าอยู่บนเนินต่างๆในมือนั้น จะส่งอิทธิพลอย่างไรกันบ้าง มาดูที่เนินพฤหัสนะคะ เนินพฤหัสคือเนินนี้ค่ะ นะคะ ถ้าเนินนี้มีสัญลักษณ์รูปวัดเกิดขึ้นมาแบบนี้ บนเนินพฤหัสทำให้เจ้าชะตานั้นเป็นคนที่ทำบุญช่วยเหลือแบ่งปันนะคะ หรืออยู่ในวงการองค์กรการกุศลนะคะ ที่ทำในชุมชนของตัวเอง คือไปบุญทำทานช่วยเหลือคนในชุมชนนะคะ ช่วยเหลือคนยากจนให้อาหารสัตว์จรจัดแถววัดแถวบ้านหรือในชุมชนทำให้ได้รับการยกย่องนับถือจากคนในชุมชนว่าเป็นคนใจบุญ คนคนนี้เป็นคนที่ชอบทำบุญสุนทานใจบุญ ทำให้มีคนยกย่อง มีคนรู้จักนับถือและเป็นคนที่มีเกียรติค่ะ และสำหรับใครนะคะที่มีสัญลักษณ์รูปวัดอยู่บนเนินเสา เนินเสาคือเนินบริเวณนี้ค่ะ มีสัญลักษณ์รูปวัดอยู่บนเนินเสาแบบนี้ จะส่งอิทธิพลให้เจ้าชะตานั้นเป็นคนที่ทำบุญแบบไม่เอาหน้า ทำบุญ ไม่บอกให้ใครรู้ ทำคนเดียว ไม่ชอบชวนใครมาร่วมบริจาคหรือทำบุญร่วมกันนะคะ ถ้าในภาษา เอ่อของ ศาสนาพุทธเนี่ยเรียกว่า ไม่สร้างไม่สร้างบริวารนะคะ ก็คือทำบุญทำคนเดียว หรือเป็นประเภทปิดทองหลังพระ ไม่ต้องการให้ใครรู้ บริจาคแต่บอกว่าไม่ประสงค์ออกนามนะคะ จะเป็นลักษณะแบบนี้ เป็นการช่วยเหลือแบบสันโดษนะคะ ก็จะทำให้เป็นคนที่ไม่ค่อยมีใครรู้ค่ะ ว่าคุณเป็นคนใจบุญ คุณเป็นคนช่วยเหลือสังคมนะ คุณเป็นคนที่จิตใจดีแบ่งปันนะคะ เพราะคุณเป็นคนที่ไม่ชอบเปิดเผยตัวตน ไม่ชอบให้ใครรู้ว่าตัวเองนั้นบริจาคมากน้อยแค่ไหนนะคะ เป็นคนประเภท เอ่อ ไม่ได้ทำบุญเอาหน้า และถ้า บนเนินอาทิตย์นะคะ คือเนินนี้ค่ะ ถ้าเนินอาทิตย์นะคะ มีรูปวัดเกิดขึ้น จะบ่งบอกว่า คุณทำบุญแล้วมีคนรู้เยอะ เวลาที่เขาบริจาคนะคะ ก็โอนไปบริจาคทานหรือเอาเงินไปให้ แล้วก็บอกว่าชื่อสกุลนี้หรือบริษัทนี้หรือคนคนนี้นะคะ รู้ค่ะ สังคมคนหมู่มากรู้ค่ะ ว่าคุณเป็นคนบริจาคนะคะ คุณเป็นคนช่วยเหลือสังคม หรือคุณตั้งองค์กรขึ้นมาเพื่อช่วยเหลือสังคม เป็นองค์กรที่เกี่ยวข้องกับ ชื่อของคุณ ครอบครัวของคุณ หรือนามสกุลของคุณนั่นเอง ทำให้คนรู้จักเยอะแยะนะคะ มีชื่อเสียงโด่งดังนะคะ ถูกกล่าวขานว่าเป็นผู้ใจบุญนะคะ และได้รับอิทธิพลจากความใจบุญของคุณนั้นนะคะ ส่งให้คุณนั้นเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้านะคะ ในเรื่องของอาชีพการงาน เพราะว่า คนส่วนใหญ่รู้ว่าคุณเป็นคนดี คุณเป็นคนใจบุญสุนทาน ชอบบริจาค ชอบช่วยเหลือสังคม ชอบช่วยเหลือผู้ที่ยากไร้หรือตกทุกข์ได้ยากนั่นเองค่ะ และถ้าเนิน พุธนะคะ ก็คือเนินที่อยู่ใต้นิ้วก้อยตรงนี้นะคะ มีสัญลักษณ์รูปวัดเกิดขึ้นมา แบบนี้นะคะ ก็จะทำให้ เจ้าชะตานั้นเป็นคนที่ประสบความสำเร็จทางด้านธุรกิจ ทำมาค้าขึ้น ค้าขายกำไรงาม ร่ำรวยมั่งคั่งนะคะ จากธุรกิจ จาก การทำการค้าการขายนะคะ ประสบความสำเร็จ แล้วพอคุณรวยแล้ว คุณก็ตอบแทนกลับคืนสู่สังคม บริจาคทานนะคะ สร้างองค์กรเพื่อช่วยเหลือสังคมนะคะ เช่นคนที่ดังๆเซเลบหลายๆคนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบิลเกตก็ดีนะคะ พอเขารวยถึงระดับ จุดพีคสูงสุดแล้วเนี่ยเขาจะบริจาคทานนะคะ ให้องค์กรทางการกุศลเนี่ยเยอะมาก ปีปีหนึ่งบริจาคทานเยอะมากนะคะ นั่นหมายความว่าการที่บริจาคเพื่อสังคมหลังจากที่ธุรกิจประสบความสำเร็จแล้ว เป็นการตอบแทนคืนสู่สังคม ก็จะยิ่งสร้างบารมีทำให้เขารวยยิ่งขึ้นไป จะเป็นประเภทยิ่งให้ยิ่งได้ค่ะ ถ้าใครที่มีสัญลักษณ์วัดอยู่บนเนินพุธนะคะ และทีนี้เรามาดูค่ะว่าสัญลักษณ์รูปวัดถ้าอยู่บนที่อื่น บนเนินอื่น บนจุดอื่น ไม่ได้อยู่บนเนินนะคะ เราจะดูว่า สัญลักษณ์รูปวัดนี้ปลายชี้ไปเนินไหน อย่างเจ้าของลายมือเนี้ยปลายชี้ไปที่เนิน จูปิเตอร์ หรือเนินพฤหัส ในศาสตร์ลายมือไทยเรียกว่าเนินคุณธรรมนะคะ ก็จะทำให้เจ้าของลายมือนี้เป็นคนที่ชอบช่วยเหลือสังคม ชอบบริจาคโดยเฉพาะในชุมชนหรือในองค์กรของตัวเองนะคะ เอ่อ เวลามีงานวัดก็อาจจะชอบบริจาคนะคะ ชอบไปใส่บาตร ชอบไปทำบุญนะคะ ใส่ซองช่วยเหลืองานบุญต่างๆในชุมชน และก็ถ้าเกิดในองค์กรในที่ทำงานมีการร่วมบริจาคต่างๆ ก็จะรีบขวนขวายรีบไปบริจาคนะคะ ก็จะทำให้ทุกคนในองค์กรหรือว่าในหมู่บ้านเนี่ยรับรู้ว่าอ๋อคนคนนี้เขาเป็นคนใจบุญ ใจบุญสุนทานชอบช่วยเหลือชอบบริจาค เขาเป็นคนดีนะคะ เขาเป็นคนมีความยุติธรรม มีคุณธรรม ชอบช่วยเหลือชอบแบ่งปัน ก็จะได้รับการยกย่องนับถือให้เป็นคนที่มีเกียรตินะคะ ในองค์กรของตัวเองในชุมชนของตัวเองนั่นเองค่ะ และถ้าเกิดว่า ปลายชี้นะคะ ถ้ามีลักษณะลักษณะแบบนี้นะคะ เอ่อ ปลายชี้ลงด้านล่างแบบนี้นะคะ ถ้าปลายชี้ลงด้านล่างเนี่ยจะบ่งบอกว่ากว่าจะได้รับผลนะคะของการทำบุญหรือการสร้างบารมีด้วยการทำทานบริจาคช่วยเหลือแบ่งปันนั้น จะต้องใช้ระยะเวลาอันยาวนานนะคะ จึงจะได้รับผลบุญ หรือบารมีที่ตนได้สร้างนั้นนะคะ ดังนั้นการทำบุญหรือการบริจาคทาน การช่วยเหลือการแบ่งปันนะคะ ก็จะช่วยส่งเสริมให้เจ้าชะตานั้นได้รับผลบุญที่กระทำอยู่แล้ว เหมือนกับยิ่งให้ยิ่งได้ แต่ถ้าเกิดว่าเอ่อ หัวของวัดเนี่ยทิ่มลง อาจจะได้รับผลบุญช้านิดนึง แต่ยังไงก็จะมาถึงอย่างแน่นอนค่ะ เพราะทุกสิ่งทุกอย่างที่กระทำไม่ว่าบุญหรือบาป เจ้าชะตาก็จะต้องเป็นผู้รับผลของการกระทำนั้นอยู่เสมอและแน่นอนนะคะ ไม่ว่าจะช้าหรือเร็ว สิ่งที่ทำนั้นก็ย่อมรับ ผลเกิดขึ้นกับชีวิตของผู้กระทำอย่างแน่นอนค่ะ
ฝากกดติดตามให้กำลังใจ Channel นายทารอตพยากรณ์ by kru.A ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้มีกำลังใจจัดทำคอนเทนต์คลิปดีๆ มาฝากทุกคนกันอีกในทุกๆวันค่ะ กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน หรือจะคอมเมนต์มาให้กำลังใจกันหรือมาแชร์ประสบการณ์กัน ก็จะขอบพระคุณมากๆค่ะ